สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรารีวิวจัดส่งกันอีกแล้วนะครับกับคูโบต้าเก่าญี่ปุ่นนะครับขนาด ยี่สิบ แรงม้านะครับตัวนี้ที่ตั้งขายไว้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับอันนี้ลูกค้าจาก อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะครับผม จองไปที่เรียบร้อยเดินทางกลับไปแล้วนะครับรถขนส่งก็รีบจัดส่งด่วนเลยฮะตามตูดเลย อันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับจบไปแล้วนะฮะ ลูกค้าที่สนใจรถเก่าญี่ปุ่นนะครับหรือรถรุ่นใหม่ๆนะครับเจอในร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับอันนี้สาขาสองนะครับ รุ่นใหม่ๆนะครับนี่ก็มีนะแล้วคูโบต้ายันม่านะครับ นะฮะขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดพะเยานะครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ